ภาวะตัณหาคือความทะยานอยากในภพอยากเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นความทะยานอยากที่ตั้งอยู่บนทิฏฐิว่าเรามีตัวตนมั่นคงเป็นอิสระ ภาวะตัณหาคือความอยากให้ตัวตนเนี่ยตามสมมตินี่ผาสุกปลอดภัยอย่างเที่ยงแท้ถาวรอาจปรากฏในลักษณะปรารถนาความร่ำรวย อยากมีชื่อเสียง อยากประสบความสำเร็จ อยากมีอำนาจวาสนา อยากให้คนนับหน้าถือตา อยากเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ อยากให้คนรัก หรือแม้แต่อยากจะเป็นคนดี ภาวะตัณหาเนี่ยชักนำให้เราเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในความคิดว่าเราเนี่ยเป็นใคร และความคิดเหล่านี้ก็เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความเชื่อว่า คนอื่นจะมองเราอย่างไร ผลเสียปรากฏชัดเมื่อคนอื่นเนี่ยไม่ได้มองเราในแบบที่ต้องการ หรือไม่ได้มองในแบบที่รู้สึกว่าเขาควรจะมอง ในกรณีที่ไม่รุนแรง เรื่องนี้อาจนำไปสู่ความน้อยเนื้อต่ำใจได้ รู้สึกว่าคนเข้าใจเราผิด หรือไม่มีใครนี่เห็นคุณค่าของเรา ในกรณีที่ร้ายแรงกว่า อาจก่อให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรง รู้สึกสับสนหดหู่ซึมเศร้าหรือโกรธแค้น พระพุทธองค์ทรงตรัสให้เราเนี่ยละภาวะตัณหา ในเมื่อเราเป็นนักภาวนาเนี่ยเราพึงพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าตัวตนที่เรายึดถือในทุกๆรูปแบบ อาจจะเป็นที่มาแห่งทุกข์ได้อย่างไร และเราเนี่ยควรจะหยุดทำให้เรื่องบุคลิกภาพเนี่ยกลายเป็นเรื่องตัวเรื่องตนเสียที ธรรมคำสอนโดยพระอาจารย์ชยสาโร แปลถอดความโดยศิษย์ทีมสื่อนิจิทัศน์